คนที่เป็นโมเดลที่ติดยาอันดับหนึ่งคือคนโมเดล ก็เราโมเดล4ครับ คนโมเดล4เนี่ยเป็นโอกาสจะติดยาสูงมาก ถ้าเกิดในตระกูลสิ่งแวดล้อมไม่ดีเนี่ย 99.9% โอกาสจะติดยาสูงมาก ถ้าอยู่ในสังคมไม่ดีหรืออยู่ในครอบครัวไม่ดี เพราะกลุ่มพวกนี้เขาเรียกว่า คนที่ติด โมเดล4เนี่ย ที่ติดยาเสพติดเพราะอะไร เพราะหนึ่งจิตเขาโปรดปรานมากจิตเขาโปรดปรานเหมือนได้จิตได้โปรดปรานสอง เป็นคนที่เหมือนติดยาเสพติดเพื่อจะลบล้างความทรงจำของตัวเองเหมือนตัวเองมีอะไรอย่างเช่นอกหักอกหักอกหัก หรือ เครียดเกี่ยวกับเรื่องงาน เกี่ยวกับเรื่องแฟนเกี่ยวกับเรื่องอะไรแต่เขาพยายามจะ ลบล้างความทรงจำนะนี่วิธีแก้ของวิธีการของการติดยาของคนโมเดล4นะครับ นี่คือเรื่องใหญ่ แต่พวกนี้จะมีพฤติกรรม ก็คือ จะมีพฤติกรรมก็คือเหมือนว่าจิตเขาโปรดปรานมากโมเดล4เนี่ย ถ้าติดหรือถ้าลองแล้วโอกาสจะติดสูง จากที่Pojacademyเราอยู่มากับปัญหาของเด็กมาประมาณเกือบถึง30 ปีเนี่ย ว่าโอกาสใครบ้างติดยา ตรงเนี้ยโมเดล4เนี่ยถือว่าอันดับต้นเลยคนที่ควรนะอย่างเช่นเกิดมาเนี่ยอยู่พ่อแม่ ส่วนใหญ่พ่อแม่หย่าร้างหรืออยู่ในสังคมที่แบบโดนบีบคั้น หรือทำงานไม่ถูกโมเดล หรือแต่งงานไม่ถูกโมเดล โดนแฟน กดดันโดนพ่อแม่กดดันโดนญาติพี่น้องกดดันโดนสังคมกดดัน เรียนกดดันแม้แต่การเรียนก็ถือว่าเป็นสิ่งแวดล้อมที่กดดันเขา เรียนอาชีพการงานรอบข้างเขาเนี่ย วิธีแก้ของเขาทำไงฮะ วิธีแก้ของเขาก็คือติดยาเลยครับติดยา เขาเพื่อลบเขาว่าพวกนี้ติดเพราะจิตเขาว่าจิตเขาโปรดจิตเขาโปรดปรานด้วย โปรดปราน หรือรักนั่นแหละ สองก็คือ เพื่อลบล้าง ความทรงจำนะหมายถึงว่าความทรงจำเลยนะ ความทรงจำที่ไม่ดี ความทรงจำดีไม่ดีไม่รู้แต่ว่า ติดเพื่อเพราะความทรงจำลบล้างเพื่อความทรงจำนี่คือลักษณะของพวกโมเดล4เนี่ย จากที่ดูเคสมาเนี่ย จาก consult มาเด็กๆที่อยู่ในโมเดล4เนี่ยอย่างเช่นถ้าเจอในสภาวะ ครอบครัวแตกแยกน้องเขาโอกาสจะติดยาเสพติดสูงมาก คือพวกนี้ ก็ว่าถ้าทำอะไรเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์ หนึ่งจะทำร้ายตัวเอง สองก็คือ อย่างเช่นทางไม่ออกของเขาเนี่ยวิธีแก้ทางอย่างเช่นเจอปัญหาแต่ละครั้งเครียดเยอะๆเนี่ย เครียดมากๆเนี่ยเขาจะต้องไปเจอเขาว่าเขาต้องไปสิ่งเสพติดเลยนะ สิ่งเสพติดของเขาก็คืออะไร ลองติดเขาว่า ให้เขาลองดูโอกาสติดสูงมากแล้วลบล้างยากมาก จากเคสที่ดูมาแต่ละเคสเนี่ย บางคนก็ว่าสติฟั่นเฟือนไปเลยนะ สติฟั่นเฟือนทำอะไรไม่ได้ อยู่ประมาณ18 ปีที่ผ่านมาแล้วอยู่กับน้องที่เป็นโมเดล4เนี่ย เป็นทั้งยาเสพติดเป็นทั้งไบโพล่าเป็นทุกอย่าง เขาเกิดเพราะอะไรเขาเกิดที่เขาเกิดเพราะเรื่องความรัก <laughs> เรื่องความรักนะ พวกนี้รักแล้วฝังใจอกหักแล้วฝังใจ เขาฝังใจมาก ในสิทธิ์ลองแรกๆก็กิน กาแฟอันดับที่2ก็ เบียร์ละ อันดับที่3สุดเอาไม่อยู่ละพวกเหล้าพวกเบียร์พวกเนี่ยจะมาแบบกัญชายาเสพติดใหญ่ไปเลยกลายเป็นยิ่งสังคมที่พาไปเนี่ยกลายเป็นคนแบบเหมือนคือถ้าไม่เสพทำร้ายตัวเองแล้ว ทำร้ายพ่อแม่ญาติพี่น้องแล้วเอาไม่อยู่แล้ว เป็นเรื่องที่น่ากลัว มากๆในเรื่องของ ในเรื่องของยาเสพติดตรงเนี้ยเพราะนั้นคนเพศเนี้ยต้องระวังมากๆจากที่เราเคสเจอมาเนี่ยใครได้ลูกโมเดล4เนี่ยมันมีเงื่อนไขเยอะนะเพราะในการเกิดของลูกโมเดล4เนี่ย ถ้าไม่จะเกิดในตระกูลหมอ ไม่เกิดในตระกูลครูบาอาจารย์ โอกาสเสี่ยงสูง 1พ่อแม่เลิกกัน 2ก็คือ ถ้าอยู่พร้อมกัน ถ้าลูกไม่ป่วยหรือสุขภาพเขาไม่ดี มันจะกลายเป็นคนรอบข้างไม่ดี เนี่ยคือเป็นมันเกิดมามันเจอวิกฤตอยู่แล้ว ภายในที่สุดมันถึงจุดหนึ่งเขาจะต้อง เมื่ออายุเยอะขึ้นไปเพราะเด็กพวกนี้ต้องระวังตอนอายุ12นะ12เป็นต้นไปหรือตั้งแต่ม.1 ถึงม.2 เนี่ยม.1 ม.2 ม.3 ถ้าน้องเขาลองของเนี่ยลองโอกาสจะติดไปเพราะเด็กจะเสียคนในเรื่องของติดยาเสพติดเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ระหว่างม.1 ม.2 ม.3 สูงมาก คนโมเดล4จะโดนจุดนี้ เพราะฉะนั้นในวันนี้เราอยากจะนำเสนอรูปแบบว่า เราจะป้องกันมันได้อย่างไรคนโมเดล4นี่คือโมเดล1นะโมเดลที่4คืออันดับ1ของการจะติดยาเสพติดโอกาสเสี่ยงสูงถึง 80-90% แต่สำคัญมันอยู่ที่ว่าซึ่งเราพูดมาตลอดว่าการ ชีวิตคนเราเนี่ยทุกๆปัญหาเกิดที่หนึ่งคู่ พอเลือกคู่ผิดตามไปด้วยลูกผิดเลยเพราะมีลูกติดยาไง หรือมีปัญหาตามมาแล้วเรียนก็มีปัญหาอาชีพก็มีปัญหา เรื่องที่อยู่สังคมก็มีปัญหานี่ก็ตามมาเยอะแยะไปนี่คือภาพของโมเดลแต่โมเดล ซึ่ง Pojacademy เราทำคอร์สตรงนี้มาหลายปี มาทำเกี่ยวกับการป้องกัน แก้ไข ไม่ให้ลูกหลานเราติดยาเสพติดเราจะต้องแก้อย่างไร คืออันดับแรกเรามองไปที่ถึง พ่อแม่ก่อน ต้นเหตุจริงคือเกิดจากพ่อแม่แต่ทุกคนจะมองข้าม พ่อแม่มีลูกพ่อแม่แต่งงานผิดหมดเขาว่า เริ่มแรกก็คือตระกูลพ่อแม่นั่นแหละแต่งงานผิดกันว่า ผิดต่างคนต่างละโมเดล ต่างคนต่างละมิติ พอมาเจอกันปั๊บมันจะตามมาคือลูก มีลูกผิดเลย คนโอกาสจะติดยาเสพติดเนี่ยมันหลักๆมันมีอยู่ว่าอย่างเช่นหนึ่งก็คือพ่อแม่น่ะคือโมเดลของพ่อแม่เนี่ย ตระกูลเนี่ยสำคัญตระกูลหรือพ่อแม่ สองก็คือ ลูก มีลูกสามก็คือเรียน สี่อาชีพ ห้าที่อยู่หรือสังคม เนี่ย โอกาสที่คุณจะติดมันจะมีอยู่5อย่างด้วยกันถ้าคุณอยู่ในสังคมผิดมีพ่อเกิดในตระกูลพ่อแม่ผิดโอกาส เกิดมาถ้าคุณไม่กินยาตลอดชีวิต บางคนเกิดมาเอาพิการต้องกินยาตลอดชีวิตเหมือนติดยาเสพติดเหมือนกัน เนี่ยคือลักษณะของตระกูลพ่อแม่ ยิ่งพ่อแม่มีโมเดลไม่สัมพันธ์กัน มิติอาชีพการงานไม่สัมพันธ์โอกาสลูกเกิดมาเนี่ยถ้าลูกเกิดมาโอกาสเสี่ยงสูงก็คือติดยาเสพติดนะติดยาเสพติดเลย ลูก และระดับที่3เหตุการณ์ที่จะทำให้คนยาติดก็คือการเรียน แรงกดดันจากการเรียนเรียนผิด แค่เรียนผิดเข้าเรียนผิดเวลาเนี่ยผิดมิติเวลาเนี่ย ทำให้ลูก ไปติดยาเสพติดได้ เพราะฉะนั้นเราพูดมาตลอดว่าการเข้าโรงเรียนครั้งแรกนะถือว่าสำคัญ การเข้าเรียนครั้งแรกถือว่าสำคัญ การเข้าเรียนครั้งแรกบ่งบอกให้ลูกเราว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร จะติดยาหรือจะอนาคตจะเป็นอย่างไรสามารถบอกได้ เพราะฉะนั้นการนำลูกเข้าโรงเรียนครั้งแรกถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับเรื่องสำคัญ